เดินเข้ามาในบูธมิตซูบิชินะโอ้โห Ralliart นะตัวนี้คือมิตซูบิชิเป็นรถอเนกประสงค์ห้าที่นั่งยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดหก ลิตร การขับขี่นะเป็น seven mode นะโหมดเนี่ยมันจะช่วยในการขับเคลื่อนในสภาพถนนที่แปรเปลี่ยนไปเช่นเราไปตกโคลนขึ้นได้เราไปทางผ่านทางกรวดขึ้นได้นะเราไปขึ้นเขาไม่ต้องกลัวเลยเวลาที่เราขึ้นเขาเข้าโค้งเนี่ยเขาจะมีระบบ Active Gear Control ตัวนี้จะมาช่วยควบคุมรักษาเสถียรภาพของรถให้เราเนี่ยไม่รู้สึกว่าขับเข้าโค้งแล้วมันจะสะบัดหรือว่ามันจะออกอาการระบบอันนี้ถือว่าดีมากนะมาช่วยควบคุมล้อของเจ้าตัว Mitsubishi X-Force นะการทำงานของเขานี่ก็ถือว่าเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมอันนี้นะแล้วก็ตัวนี้แต่งมาแบบว่าสวยมากนะดูด้านบนเนี่ยตัวนี้เขาไปติดตัว rack ตัวนี้มานะเวลาที่จะคันนี้พร้อมเอางี้ดีกว่าพร้อมเดินทางอ่ะนะตัวนี้ติดไฟมาให้ด้วยนะสี่ดวงด้านบนก็บรรทุกอันนี้เขาบรรทุกล้ออยู่แต่ถ้าเราอ่ะจะบรรทุกพวกกระเป๋ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้นะแล้วก็ใช้ตัวตะข่ายครอบอีกทีหนึ่งนะดูดิสติกเกอร์คันนี้คันนี้อย่างจะไปแข่งนะยางเนี่ยล้อเนี่ยขนาดสิบหกนิ้วและยางเนี่ยเป็นของโยโกฮาม่าโอ้โหกระทะล้อนี่คืออย่างหล่อเลย ดี ที เอ็ม Racing นะซื้อตัวนี้ไปแล้วก็ไปแต่งแบบนี้ได้เลยนะที่นั่งด้านหลังนี่ที่นั่งด้านหลังอย่างกว้างอ่ะเออเดี๋ยวขยับให้ดูตรงนั้นดีกว่ากล้องอยู่ฝั่งนู้นที่นั่งด้านหลังนี่กิฟชอบมากเลยเพราะว่าที่นั่งด้านหลังเนี่ยมันกว้างนะแก้วน้ำได้นะภายในเนี่ยตกแต่งมาด้วยวัสดุอย่างดีเลยนะมีทั้งบุนุ่มด้วยแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นโนแบ็กนะอืมแอร์ด้านหลังมีให้เนี่ยที่ชาร์จเขาคิดถึงของคนที่ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าๆ <laughs> ยังเป็น ยู เอส บี เอ ด้วยมี C ด้วยนะหน้าจอข้างหน้านี่ใหญ่โตมองเห็นชัดเจนแถมจอเนี่ยสัมผัสแบบลื่นสไลด์แบบง่ายมากนะสิ่งที่กิฟชอบก็คือโหมดที่เขาให้มา seven mode ที่บอกไปนะไปลองขับมาทุกสภาพถนนแล้วนะลงคลิปไปให้ดูแล้วด้วยโอ้โหโคลนนี่ขึ้นมาได้แบบสบายๆเลยนะแล้วก็มีระบบออโต้โฮให้มาอันนี้จริงๆใช้ขับในเมืองเนี่ยจะดีเลยรับรางวัล Thailand Car of the Year ไปหมาดๆนี่เองนะสำหรับความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็สมรรถนะของรถ X-Force คันนี้อยากจะได้รถ Mitsubishi สักคันนะไม่ว่าจะเป็น X-Force Xpander รวมไปถึง Mitsubishi Pajero ก็มาดูได้ที่บูธ Mitsubishi ในงาน Motor Expo ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยทีเดียว